ครับพี่น้องมากับพ่อใหญ่ครูแก่มาเบิ่งน้ำนะครับเด้อมื้อนี้โอ้ฝนตกหนักเมื่อคืนประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเนาะ ในอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ตื่นเช้ามาผมได้ไปธุระผ่านมาโอ้บ่คิดว่าน้ำจะมาหลายปานนี้ นี่ครับเต็มหมดเลยน้ำเต็มหมดครับผม อ้าวเขาแถวๆนี้เนาะ อ๋อเขากำลังสิเพิ่นว่านกล้าว่านปุ๋ยมาว่านปุ๋ย ใหม่ๆอยู่ด้วยนี่ นะครับผมเต็มเลยบางทีครับน้ำมาเต็มเลย น้ำไม่เคยท่วมในปีนี้รอบอำเภอหนองพอกแถวๆนี้ นะครับ เพิ่งมาท่วมเพิ่งมาท่วมเพิ่งมาท่วมนี่น้ำท่วมโอ้บริเวณกว้างเลยนะครับเด้อ นะครับผมเขากล้าเสียหาย เอากล้าในนาเสียหายบริเวณกว้างเลยแถวนี้โอ้ฝนนะครับผมครับผม เพิ่งจะมาฝนน้ำท่วม ปีแรกเลยครับ โอ้นี่น้ำระบายน้ำท่อกำลังระบายลงหมองนี่ ครับ น้ำระบายลงตรงนี้ ไผมาตึกสะดุ้งบ่เขาเจ้าว่าท่านมานะครับเนาะ น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วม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 นะ โอ้เขตมานี่หม่องนี่ท่วม ทุกปีว่าปีนี้เขาก็มาท่วมนี่นะครับ ใกล้สิเบิดฝนนี่น้ำท่วมมากนะครับนี่ นะครับโอ้ น้ำเพิ่งท่วมนี่นี่ โอ้ นี่ผมมาตึกสะดุ้งเดี๋ยวผมจะ เอาไปเบิ่งน้ำมันไหลลงมาทั้งผีนะครับเด้อ ยกยอยกยอ นั่นแหละครับน้ำ มันไหลอยู่สองคอ น้ำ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  เพิ่งจะมีน้ำครั้งแรกนี่แหละครับได้อำเภอหนองพอก โอ้ยครับน้ำท่วมหน้าเลย ถ้าฝนตกมาอีกมื้อนี้ก็ รับรองเลยล่ะแถว มีผู้มาตึกสะดุ้งเลย พระเจ้าบ่จักว่าน้ำมันมาหลายหรือจังไดหรือมันเป็น มันบ่ค่อยมีปลาบ่ ครับผม น้ำท่วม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  นี่ก็น้ำมาไหลลงนี่แหละครับนี่ไหลลง นี่บางเขาตึกสะดุ้งแต่เก่าตึกมองนี่ ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ